ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับเอาสำหรับค่ำคืนนี้นะครับแอดกะได้ มาที่ หน้าของอาจารย์ตวงเตงเซียนคำนวณนะครับเนาะ FC ทุกท่านครับ เพื่อจะมาตามตัวเลขแนวทางในงวดนี้นะครับ เอามาเข้าไปเบิ่งพร้อมๆกันนะครับ ว่าอาจารย์ตวงเตงนะครับเพิ่นได้สูตร ได้คำนวณสูตรแล้วหรือยังนะครับ ซึ่งอยู่หน้าที่นี้ เพิ่นก็ใส่ไฟพลังแสงอาทิตย์เนาะครับเนาะ เอามาเข้าไปเบิ่งพร้อมๆกันนะครับ เพิ่นจะได้ตัวใดนะครับ
สี่ตัวเว้ย
ครับสวัสดีครับอาจารย์ตวงเตง
ครับสวัสดีครับ
โอ้ไอจันสิกไหมไอทิศสิกไหม
โอ้ย
<laughs> ไอจันสิกไหมต้น
<laughs> มันคันหัวมันคันหัว
อ๋อสึกมือใด บ่โอ้ย
เออ
เนาะว่ามันสึกไหมเว้ย
มันคันหัว
ว่ามัน
นี่สิละ
ว่ามันสึกมาหมาดๆบ่แม่นตัวนี้ ที่ไหนได้บวชหนี้เฮาซื่อๆ
<laughs> วันนี้เขา
เอาเป็นจังใดก็คือว่าไปไกลแท้ไปฮอดสุหลอกสุรินทร์พุ่น
อ๋อไปเยี่ยมครูบาอาจารย์หมดแล้วสุรินทร์หมดละ
อ๋อ หมวยบ่ได้โชคมาแน่บ่ทั้งนั้นน่ะ
ไว้ ก็ไปเที่ยวไปหยังนี่ล่ะเปิดหูเปิดตาบ่ได้ไปหาโชคหาลาภดอกโชคลาภของเจ้าของนี่ล่ะ
บ่
สูตรคำนวณ
โชคลาภนี่ได้มาจากจังไดสูตรคำนวณบ่ครับ
สูตรคำนวณตัวงวดก่อนนี่ก็
สูตรคำนวณคือเก่า
คำนวณที่เก่า
บ่ได้ไปสวดเอา
บ่เลขคำนวณอย่างเดียว
นึกว่าไปสวดไปขออย่างดี
เลขคำนวณเท่านี้ล่ะ มันก็บ่ได้หลุดได้ล่ะสองงวดมันก็เข้าหมดได้ล่ะ
สูตรคำนวณ
แต่ว่าจับให้ FC บ่ถือ ยังว่า FC จับเอาเด้อยังบอกอยู่
แต่ว่าหลักนี่มาถูก
รักในมาถึงแม่นพร้อม ไม่ต้องกลับ อย่างเดียวแหละ หยิบมันเป็นเลขตาราง
เป็นเลขตารางงวดนี้ก็เป็นคือเก่านี่บ่ครับ
เป็นคือเก่าเลขตารางงวดนี่ แต่ว่าเขาก็จับเบิ่งค่ะมันนั่นถ้ามัน
ครับผม
จริงๆเป็นคน
ถ้ามากบ่มัก
ไม่ขาว
กะเฮาบ่มีนี่อย่าไปซื้อแค่นั้นพอ ในตารางนี่
แต่ว่าพอเจ้าของชอบใส่เสื้อแขนสั้น
ครับผม มีตัวใดแน่เนาะบัดนี้เลขตารางนี่
เรียน
ตารางโอ้ยนี่ตารางให้
ตัวเล็กแม่นี่จ้าเป็นคนแคะ
โอ้ตัวใหญ่จะบาด
โอ้เอาทั้งน้อยเอาทั้งน้อย
โอ้ยหลอก
เอียงข้างเอียงข้างเอา
ตัวเล็กสวยเลยแม่ ใช่ไหม เมื่อก่อนสวยเลย สีดวงออกเนี่ย ไม่งั้นพ่อสงสัยจะพาไปมองดูดาว
โธ่มึงจับคู่มีเหลือบ่เนาะบัดนี้
เอ้าจับคู่เรียกอะให้ไปจับบอกว่านี่พอจับคู่ให้ ถ้ามีจะไปซื้อ
ฉันนึกว่าเธอนอนแล้ว
มันมีแล้วมันบ่มี AC เนาะ
คุณถ่ายคลิปอยู่เธอจะ
กระดาษได้หน่อยนึงเนาะ
มีมารยาทนอนอยู่
นี่ล่ะ
เป็นขาซุ่มอยู่ได้มัน
เดี๋ยวทำนี่ละงวดนี่
มาจับคู่ให้น้ำเนี้ย
เอาจับคู่มันนี่พ่ออยู่บ่จับ่คู่
จับคู จับคู่จับคู่จับ นั่นดูจับตัวใดบาดนี่
จับคู่ติ
แม่นครับ
กระดาษคือว่าพ่อละบาดนี้เอาไปมันกระดาษว่าพ่อเด้
ลองจับคู่ดูจัก นั่นดูอุ้ย โอ้ยุ่งกระไรครับ
เอาตัวเดียวแล้วบ่จับคู่น่ะ
จักแล้วมันใจตัวใดสัน
เอา จับคู่ตัวเดียวด้วยแล้วเอาอย่างไรตัวเถอะมันจับบ่มีหมองจับแล้วพี่ FC เอ้ยจับคู่เลยตัวเดียวได้สองตัวอยู่ เพราะตัวหนังสือ
อ๋อมัน ห่วยเอาทั้งบนทั้งล่างได้ไหม
เอาไปตัวเดียวก่อน
เอาทั้งบนทั้งล่างได้ไหม
เอาไปตัวเดียวก่อนเนาะไปตัวเดียวก่อนมันนั่นมันหมดแล้วนาทีหมดแล้ว มันเนี่ยที่หมดแล้ว เอาไปซ้ำนี้ก่อนละ นั่งค่อยเอาอีก เนี่ยที่บุมีกระดาษเขียนเด้อถ้าว่ามักได้นี่ก็จับเบิ่งเด้อแต่ว่าให้รุดบ่รุดดอกสูตรนี่
ในสูตรในตารางนี่แม่นบ่
ในตารางมันไม่รุดรุดยาก หมดก้อนกะ ไอ้345ตัวประกอบก็012หมดก้อนนี่ ไม่หลุดติด42อยู่ วันนั้นไปกระติด85เนี่ยอันนี้วันที่3มันบ่หลุดดอกกันตาราง แต่ว่าจับคู่บางเทียมันก็จับถึกก็บ่ถึก ถ้าว่ามักได้สองคู่นี่จับให้เพราะว่ากระดาษมันเหลือซ้ำนี่ธรรมดามันจะได้จับไปหลายกว่านี้
ครับผม
มันก็ไปซ้ำนี่ก็กระดาษน้อยโพด บุญแล้วมันก็ต้องเอซี่
ห่วย ว่าเอาซื่อๆบ่ได้บ่
เอา
<laughs> ว่าเอาซื่อๆก็ได้
ว่าเอาเพิ่นก็สิ จำบ่ได้เขาก็ดึงตัวนี้ลงเอานี่ดึงสินี่ ดึงตัวนี้ลงมาใส่เพิ่น
ดึงจากข้างบนลงมาล่าง
ดึงตัวนี้ลงมาดึงตัวนี้ลงมาดึงตัวนี้ลงมาตัว แล้วก็ดึงตัวนี้ลงมาตัวนี้ลงมาตัวนี้ลงมา ดึงตัวนี้ลง้มาทีนะดึงหน้าอันนี้ลักมันนี่ลักมันนี่
โอ ครับ ก็คือเอาแถวบนลงมาใส่แถวล่าง
ถ้าบนลงไปล่างถ้าบนลงล่างแค่นั้นล่ะ
แล้วบนจะบ่เข้ากัน
บ่
บ่ผสมพันธุ์กันเลยทั้งบน
ก็
แถวบนบ่เข้ากัน
บ่เข้ากัน มากันบ่ได้
1 2 3ไม่มาด้วยกัน
ไม่มาด้วยกันแต่ว่าแถวล่างนี่ก็จะมีปัญหาแน่นึง ใครเพิ่นมานํกัน
อาจจะมาน้ำกัน
เพราะว่าข้าเบิ่งขี่รถทันกันนะแถวล่างนี่
ครับผม
มันเคยมา
อ๋อแถวล่างเนี่ยอาจจะเคยมาเป็นบางช่วงแต่ว่าโดนๆมีเท่านึงมันบ่
เป็นบางช่วง มีทีนึงแถวล่างนี่
ครับผมแต่ว่า แถวบนบ่มาด้วยกันแท้ๆ1 2 3 ไม่มาด้วยกัน
แต่บนบ่มานำกันไปแล้วคน ตะพื้ตะพื้แล้ว ไปตะพื้ตะพื้แล้ว
7 8 9มีสิทธิ์มาด้วยกัน
มีสิทธิ์มานำกัน 7 8 9นี่
โอ้ถ้าจับลงมากัน17 18 19 ประมาณนี้
ครับแค่นี้ละเนี่ย
27 28 29
มันจะเป็นเก้าหางพอดี
37 38 39 โอ้เก้าหาง
เรียกจะเป็นเก้าหาง เก้าหางจะไม่หลุด
ครับผม
แต่งวดก้อนก็จับให้ซี่แค่สี่หาง เพราะกระดาษมันเรียนหน่อยก็เลยจับให้เท่านั้น
ครับ
ถ้าเก้าหางจะบ่หลุด เก้าหางนี่
โอ้เก้าหางบ่หลุด
บ่หลุด
อันนี้ก็เก้าหางคือเก่า
เก้าหางคือเก่า
ในงวดนี้ก็เก้าหางคือเก่า
แต่ว่ามันได้แค่สองหางจับไปแล้ว มันน้อยโพด
เชิบเชิบให้เบิ้ง
เดี๋ยวเจอเบิ้ง
เชิบเชิบให้เบิ้ง สองหาง
ครับสองหาง
เหลืออีกเจ็ดหางหนึ่ง
เหลือเจ็ดหาง
พินิจพิจารณาเอานะครับ
ครับ
จับง่ายๆนะครับจับแถวบนลงสู่แถวล่าง ก็จะเป็นเก้าตัว นะครับ ก็เลยอยู่อ้าว17นี่มันคือเข้ากันแท่นอบาทที่นี่
ถ้ามักสายเมียกับเอาไป เบิ้งเอามีสายเมีย สายวิ่งสายเมียก็มีให้
ตัวใดระบาดนี่ครับ
ถ้าวิ่งก็วิ่งตัวนี้สายเมีย
วิ่งเจ็ด
7ร่อง8สายเมียสายวิ่งมักเลย
วิ่ง เด่น7ล่อง8 นะครับ
ครับ วิ่งเลย
บนระบุบอกว่าบนหรือล่างครับ
ตัวนี้มัน จะมาได้ทั้งบนทั้งล่างพวกนี้
อ๋อ
มันบ่ ปักหลักนะสองตัวนี้มาบนมาล่างได้
ครับผม
ทั้งบนทั้งล่างได้สองตัว
แล้วก็บอกกล้าจะระบุว่าเป็นหลักหน่วยหลักสิบแม่นบ่ครับ
บ่ระบุบ่ได้
แต่ว่าคือมาได้เฉพาะหน่วยกับสิบ
แค่นั้น
ครับผม7กับ8มา1ตัว อยู่แค่หลักหน่วยหลักสิบ
ครับ
นะครับ โอ้จับง่ายครับจับได้แล้วจะเป็น9ตัวนะครับ
จับมา
จะเป็น9ตัว หรือว่าถ้าจับเกินนั่นก็คือจับ
โอ้ยว่าสินอนเนอะภาพ
แถวล่างผสมกันนะครับ
นึกว่าสิบ่มาเนาะมาฮอด 2-3 ทุ่มยังว่าน้ำเอาอยู่
เอานำตัว
<laughs> โอ
ว่าเข่าปานนั้นเนาะ
้ย ผู้หนึ่งก็สินอนแล้วผู้หนึ่งก็มาปลุกเอากันตัวนี้
<laughs> ปุกจับจูดด้วยตัวที่นอนเด็กปานนี้ แม่นนอนอยู่กับปุกครับเพราะว่า
โอ้ย
นอนหน้าผู้เดียว
มาเฮาอีหยังเบิ่งบ่รู้ทะเลทะเลเพราะยังต้องใส่มาหาอยู่ขึ้นดึกๆกันเดินกันมาเอาตัวเลขนี่
เอาจนได้
ยาเว้นไปเฮ็ดหยังโยยาเว้นไปเสียหญ้าอ้อยบ่
บ่โอ้ยบ่ได้ดอกฮ้อนปานนี้สรุปสไลด์พอดี
<laughs> ยาเว้นเสียหญ้าอ้อยยังมา
หาแต่แนวทางนี่แหละฝาก FC
ขึ้นหาแต่แนวทาง
จักสิได้เงินใส่บุบัตรนี่ไปจ้างถากหญ้าฉีดยา
เอางวดนี้ละได้เท่างวดนี้
<laughs> ได้แท้แม่นบ่งวดนี้
เอาไปทางยาหาเงินทางเงินทางยางวดนี้
ครับผมขอบคุณอาจารย์ตรงเตงหลายๆนะครับที่ให้แนวทางกลางดึกมือนี้นะครับ
ครับ ครับครับ
ขอบคุณหลายๆครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสำหรับ จับคู่กันง่ายๆเนาะครับเนาะ FC ทุกท่านครับ17 18 19นะครับ27 28 29 37 38 39นะครับ จะรวมเราจะเป็น9หางแต่ว่าที่ อาจารย์ตรงเต้งจับไว้นะครับก็มี2หาง28กับ37นะครับ เหลืออีก7หางนะครับสมุดเนื้อที่สมุดเขียนบ่พอนะครับเนาะ FC ทุกท่านครับ ก็ให้ไปจับเพิ่มเติมนะครับ ให้ไปจับเพิ่มเติมส่วน17นี่นะครับ17นี่มันใจหลายแล้วนะครับเพราะว่าจะมี บางสำนักนะครับที่ซ้ำกันมานะครับเดี๋ยวแอดจะให้เบิ้งนะครับ ซึ่งในสูตรของแอดก็มาคือกันนะครับเนาะ สำหรับ17ในงวดนี้เนาะครับเนาะ เนี่ยนะครับ17 17นี่ครับ ตั้งนี้17มาด้วยกันเอาลองเบิ้งนะครับในงวดนี้นี่ก็17นะครับ ตามสูตรและก็ตาม สำนักอื่นที่เอามานะครับนารุ่นนะครับ สำหรับ7นี่ครับ17น่าสนครับงวดนี้17 27เอากลับมาลุ้นกันนะครับว่าจะเข้าอีกบ่นะครับสำหรับ สูตรของอาจารย์ตรงเตงนะครับ สูตรตารางมันบ่ครับซื้อสูตร ตารางของอาจารย์ตรงเตงเซียนคำนวณทางอำเภอเพ็ญนะครับ9หางมีสิทธิ์มีโอกาสเข่าบนละเข่าบนเข่าล่างนะครับ เอาสำหรับ ค่ำคืนนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะความลาพายจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะตามต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อจะได้รับคลิปเด็ดๆข่าวสารดีๆจากทางช่อง ทองใสพารวย เอาสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์พิพัฒมงคลกันทุกท่านครับโชคดีมีใจสวัสดีครับผม